ค่ะ สวัสดีค่ะ โหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะ เราก็มาราศีมิถุนกันนะคะ ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ได้ดาวพระเกตุกุมลัคนาเลย ดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวาอารักษ์ หรือวิญญาณธาตุ ที่เจ้าชะตามีโอกาสเข้าไปเกี่ยวข้อง แต่สถิตอยู่ในเรือนของดาวพระพุธดาวเจ้าเรือน ครูพักหลักจำเก่ง หรือมีการเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งลี้ลับหรือเข้าไปเกี่ยวข้อง ซึ่งจะให้ผลดีแก่เจ้าชะตาและมีวาสนาเกี่ยวกับโชคลาภด้วย เพราะเจ้าชะตาคือดาวพระพุธเนี่ยสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์โยกหน้าแก่ลัคนาในตำแหน่งราชาโชคและตำแหน่งมหาจักรกุมกับดาวพระอาทิตย์ในตำแหน่งเกษตราธิบดี โยกหน้าแก่ลัคนา และโยกหลังด้วยดาวพระพฤหัสบดีที่ได้ตำแหน่งราชาโชค ราชาโชคโยกหน้าและโยกหลัง กุมกับดาวพระราหูที่ได้ตำแหน่งเทวีโชค มารเมษและตุลในมังกรนี่ดีจริงเอ้ย ก็ระวัง ห้าแปด ที่สถิตอยู่ในเรือนลาภะโชคลาภ โดยมีดาวพระเสาร์ในตำแหน่งเกษตราธิบดีสถิตอยู่ในเรือนของดาวพระราหู เกษตราธิบดีของดาวพระเสาร์เทวีโชคของดาวพระราหู ราชาโชคและอุดมเกณฑ์ของดาวพระพฤหัสบดีงดงามยิ่งนัก ดาวชุดตรีเทพ ห้า เจ็ด แปด สถิตอยู่ในเรือนของดาวพระอังคาร ได้คู่สมพล สามห้า และคู่ธาตุธาตุลมกรดและลมพายุใหญ่ มีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งนักในเรื่องของโชคลาภวาสนา ผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนฝูงให้การหนุนนำ และดาวเจ้าเรือนโชคลาภเนี่ยยังสถิตอยู่ในเรือนพันธุ จะมีโชคลาภเกี่ยวกับบ้านรถที่ดิน สังหาริมทรัพย์ อสังหาริมทรัพย์ มีการเซ็นสัญญาหรือเจรจาเกี่ยวกับทรัพย์สิน เพราะสถิตอยู่ในเรือนของดาวพระพุธ ซึ่งเป็นดาวตัวตนของเจ้าชะตาที่ได้ตำแหน่งราชาโชคและตำแหน่งมหาจักรกุมกับดาวพระอาทิตย์ที่ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีโยกหน้าแก่ลัคนา โดยมีดาวพระศุกร์ได้ตำแหน่งราชาโชคในเรือนการเงิน งดงามยิ่งนัก เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาจะโดดเด่นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงิน โชคลาภ การงาน คือดาวพระพฤหัสบดี แต่ก็มีโอกาสเปลี่ยนงานเปลี่ยนคู่ หรือไม่กระจ่างชัดในเรื่องการงานและเรื่องความรักคู่ครอง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ้าชะตาจะคิดแต่เรื่องการงาน ความรัก จะต้องไปคู่กัน รักแฟนหลงแฟนอย่างไม่ลืมหูลืมตา แต่ไม่แสดงออก ว่างเฉย แต่ในเดือนกันยายนเนี่ยหลงไหล หรือมีเรื่องของพิธีกรรม การบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งเร้นลับ หรือการเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งเร้นลับเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิต แต่จะให้สว่างสดใสจริงๆ ต้องเลยวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปก่อน ที่ดาวพระราหูจะยกย้ายจากราศีเมษเรือนลาภะไปสู่ราศีมีนเรือนกัมมะ ดาวพฤหัสบดีจะสว่างสดใสไม่มีมัวเมาลุ่มหลงพระราหูเข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว แต่ อย่าลืมนะ ดาวพระราหูเนี่ยมาสถิตอยู่ในเรือนของดาวพระพฤหัสบดี แต่ดาวพระพฤหัสบดีจะมีอำนาจมากกว่า เพราะหลังจากวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมเนี่ยดาวพระราหูเป็นแขกผู้มาเยี่ยมเยือน เท่านั้น หนึ่งปีครึ่งเท่านั้น ท่านจรมาเดี๋ยวท่านก็จรไปกลับบ้านตัวเองแล้ว เพราะฉะนั้นในเดือนกันยายนเนี่ยถึงจะมีปัญหาอะไร เจ้าชะตาก็สามารถผ่านพ้นได้ เพราะได้ดวงพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวโดยมีลัคนากุมพล จะมองไปข้างหน้าก็มีคนช่วยเหลือ จะหันไปข้างหลังก็มีคนช่วยเหลือ และเจ้าชะตายังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาอารักษ์คุ้มครองอีก เพราะฉะนั้นในเดือนนี้จึงถือเป็นเดือนที่ดีมากเลยของเจ้าชะตาราศีมิถุน ไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานความรักคู่ครองการเรียนการศึกษาที่ป่วยที่ไข้ก็มีโอกาสเจอยาดีหมอดี รักษาหายหรือมีโอกาสหายอย่างปาฏิหาริย์ ค่ะก็ขอให้ชาวราศีมิถุนลัคนาราศีมิถุนโชคดีมีความสุขกันทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ